ครับสวัสดีครับทุกทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ เราจะพาท่องแดนธรรมนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ สถานที่หนึ่งที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ชื่อว่าวัดภูตะเภาทอง นะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี ก็ขอมาร่วมสร้างบารมีมาสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่นี้
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมากนะครับวัดนี้จากที่เราได้ทราบมาจากวิทยากรด้านหน้า
นะ
เราไปชมกันดีกว่าครับพ่อครับ
ครับ ครั้งแรกนะครับเราจะต้องบูชานะครับดอกไม้ธูปเทียนมากราบบารมีหลวงปู่หยกเป็นองค์พระประธานในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ นะครับ เดี๋ยวผมก็จะขอ สักการะบูชานะครับ เป็นตัวแทนช่อง YouTube นะครับ โลกุตระที่จะทำรายการ เกี่ยวกับการท่องแดนธรรมก็ดี เดินรอยตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ดี ทุกที่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ นะครับ ในธรณีภูมิสถานแผ่นดิน นะครับ ประเทศไทยนะครับ ตรงไหนที่ศักดิ์สิทธิ์เราก็จะไปถ่ายทำ เพื่อนำภาพนั้นมาเผยแพร่ ให้กับลูกหลานชนรุ่นหลังนะครับ เด็กวัยรุ่นรุ่นใหม่ จะได้รู้ได้เข้าใจนะครับ สาธุว่าอิมินาสกการเรนะตังพุทธังอภิปูชยามิ อิมินาสกการเรนะตัง ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินาสกการเรนะตัง สังฆังอภิปูชยามิ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวาขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ พุทธบูชาธรรมบูชา สังฆบูชาเทพไทยเทวาองค์ปู่มุจรินนาคราช สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์วัดภูตะเภาทองแห่งนี้ ข้าพระเจ้าขอยกขันธ์ห้าขึ้นบูชาสักการะ สิ่งหนึ่งสิ่งใดนะครับที่ทีมงานได้มาถ่ายทำในวันนี้ นะครับ กระทำการใดอันมิควรขาดตกบกพร่องประการใดด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจก็ดีขอขมาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อันมีหลวงปู่หินหยกนะครับ เป็นองค์พระประธานตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในภูมิสถานนี้ วันนี้นะครับช่อง YouTube โลกุตระได้มาถ่ายทำเมื่อเผยแพร่ออกไปแล้วขอให้วัดภูตะเภาทอง สถานที่แห่งนี้ให้มีสาธุชนหลั่งไหลกันมาสร้างบุญทานบารมีตามเจตนาของพระเดชพระคุณท่าน พ่อแม่ครูบาอาจารย์ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสนะครับ หลวงปู่สุพรรณให้สำเร็จสำเร็จทุกประการด้วยเทอญ
ครับจุดนี้จะเป็นปู่หินหยกนะครับท่านที่มาที่วัดภูเราจะต้องมากราบไหว้ตัวนี้เป็นปู่หินหยกเป็นปู่หิน ที่ได้มาจากทางเหนือนะครับจาก หยกจากประเทศพม่าเลยนะครับ แล้วก็จะมี หินคล้ายๆเต่าครับเป็นสีทอง ซึ่งเราได้มาจากบางบาดาลนะครับ คือหลวงปู่พระเจนท่านบอกว่าถ้าได้ หินตัวนี้คล้ายๆเต่าเนี่ยขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับจะมีคนมากราบไหว้มาทำบุญนะครับจะทำให้วัดเรามีเงินได้สร้างวัดสร้าง วิหารต่อไปนะครับก็คนทุกคนก็มากราบไหว้และขอพร ก็จะมีโชคลาภทุกท่านนะครับ
ได้จากวังบาดาลนี้ได้ยังไงครับวังบาดาลของที่นี่
แล้วต่อไปล่ะ คือก่อนแรกๆจริงๆหลวงหลวงปู่ท่านนิมิตนะครับ
นิมิตก่อน
นิมิตพบกับหลวงปู่มุจลินครับให้ให้ท่านมา
ครับ
เปิดถ้ำให้เราด้วยเราจะมาช่วยสร้างวัด ถ้าเปิดถ้ำแล้วอย่าลืมเอาหินที่คล้ายๆเต่านี้ขึ้นมาตรงนี้ให้คนมากราบไหว้ ส่วนทำบุญเราจะเรียกคนมาเอง ก็เป็นดังที่ท่านว่าครับทุกคนที่มาจะมีพูดเป็นความเดียวกันทั้งหมดนะครับ ว่าปู่ไปบอกให้มาทำบุญที่นี่นะครับ บางคนไม่เคยเห็นวัดเราเลยครับ
แต่ก่อนดั้งเดิมเนี่ยหินทั้งหมดนี้
ไหว้ไหว้แม่ตะเคียนทองด้วย
ยัง มีมาแต่ก่อนเลยใช่ไหมครับ
ถ้าหินนี้ประมาณสองร้อยสี่สิบล้านปีแล้วครับ
ยังอยู่คงอย่างนี้
ครับอยู่แบบนี้ที่เราจำความได้แล้วก็จะมีนัก วิชาการเขามาอธิบายว่าเป็น ประมาณสองร้อยสี่สิบล้านปีแต่ก่อนเราคือทะเลครับ
ครับ
จะอยู่ในยุคเดียวกับหอยหินหนองบัวลำพูนะครับ
ครับครับ
ครับพอ โลกมันเปลือกโลกมันเคลื่อนตัวนะครับเขาว่าเป็นธรณีสันฐานครับ
ครับ ครับ
ดันตัวขึ้นมาก็เลยกลายเป็นภูเขาทะเลเราก็เลยหายไปครับ
ครับเดี๋ยวเราไปดูที่สระน้ำนั้น
ครับ
นะครับว่าเพราะอะไรถึงได้
ครับครับเรียนเชิญนะครับ
สร้างองค์ เป็นที่มายังไงถึงได้ ท่านได้สร้างท้าวมุจลินคู่นี้ขึ้นมานะ
คือเดิมทีแล้วตั้งแต่สร้างวัดแรกๆเป็นพระมหานิกายเป็น
อ๋อครับ
ถ้าพวกเราพูดกันก็วัดบ้านครับวัดบ้านครับ
บัดบ้านเนาะบ้านบ้านครับครับ
ท่านมา องค์แรกจริงๆเป็นคนจังหวัดจันทบุรีครับแต่ท่านอายุมาก
โอ้ โอ้ครับ
ท่านมาเห็นที่ท่านก็เลยอยากมาสร้างวัดที่นี่พอท่านมาแล้วลูกหลานท่านไม่ยอม
ครับ โอ้โอ้
เพราะสถานที่มันไกลบ้าน
ครับ
ไกลหมู่บ้านไกลคน
ครับ
เส้นทางก็ไม่ดีแล้วหลวงพ่อจะบิณฑบาตยังไงจะอยู่ยังไงถึงจะอยู่ได้
ครับ อ๋อ
ลูกหลานเป็นห่วงก็เลย ขอให้ท่านกลับบ้านครับ
อ๋อ
แต่ท่านมาเห็นนะท่านเสียดายพื้นที่
อ๋อ ครับ
ท่านก็เลยไปบอกเพื่อนท่านก็คือ ชื่อตะขาบ เป็นคนจังหวัดอ่างทอง
อ๋อ ชื่อตะขาบเนาะครับอ๋อ
ตะขาบครับหลวงพ่อตะขาบครับ
อ๋อเป็นเป็นเป็นพระสงฆ์เหมือนกัน
ท่านก็เลยมาอยู่ที่นี่เป็นพระสงฆ์เหมือนกันครับ
อ๋อครับผม
ท่านมาอยู่ที่นี่ก็ทำความเจริญรุ่งเรือง พอสมควรครับก็มาสร้างพญานาคคู่องค์นี้นะครับไว้ครับ
อ๋อ
พอสร้างไปสักพักหนึ่งครับท่านก็อยู่มาสักสิบสักสิบปีครับ
อ๋อ
แต่พอดีคณะสงฆ์มันมากขึ้นเยอะขึ้น
ครับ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 
เพราะวัดกำลังก้าวหน้าเนาะ
ครับครับครับ
ทีนี้ท่านปกครองสงฆ์ไม่ได้เนื่องจากว่าท่านเป็นคนที่อื่น
อ๋อ ครับ
แล้วพระใหม่ที่มาอยู่ที่เป็นพระหนุ่มเป็นคนบ้านเรา
อ๋อ ครับ
หนุ่มวัยคะนอง
ครับ
ไม่เชื่อฟังท่าน ท่านไม่สามารถปกครองได้ท่านก็เลยลาสิกขาขอเลิกลาจากที่นี่ไปเพราะว่าท่านไม่สามารถปกครองสงฆ์ได้แล้ว
อ๋อ แต่ที่ท่านไปตอนนั้นอ่ะ หน้าคู่นี้เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับครับท่านไปนะครับพอท่านไปแล้วนะครับ
เสร็จแล้วเนาะอ๋อครับผม
วัดที่นี้ก็เป็นวัดร้างนะครับ
โอ้
พวกผม
ล้างเลย
ไม่รู้จะทำยังไงครับก็เลยเอาพระประธานพระลงไปข้างล่างเลยครับนะครับ
แล้ว แล้วลูกวัดลูกพระที่มาอยู่ก่อนๆนั้นก็ก็ไปหมดเลย
ต่างคนต่างไปเลยครับเพราะมันมันไม่มีหัวหน้าแล้วครับไม่มีไม่มีคนพายอยู่แล้วนะครับ
โอ้ ครับ ครับครับ
พอมาอยู่ประมาณสักสองสาม
ล้างอยู่นานไหมล้างอยู่นานไหม
สักสามปีประมาณหรือสี่ปีนะครับประมาณนี้นะครับ
โอ้โห
เป็นวัดร้างมานะครับ
ครับ
มีแต่พระจรมาพับแป๊บเดียวก็ไปพับเดียวก็ไป พอดีหลวงปู่เรานี่ครับหลวงปู่พระครูเขมากัญจนภาสเนี่ย
หลวงพ่อสุบรรณสุพรรณเนี่ยนะ
สุสุพรรณเนี่ยครับท่าน
ครับผมครับผม
ท่านได้บัญชาจากพระอาจารย์ท่านหลวงปู่คำแพง
โอ
วัดบุญญานุสรณ์
้พ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะครับ
ให้มาเดินสำรวจแถวนี้ดูว่าจะมีที่สร้างวัดเพิ่มไหม
โอ้ ครับ
เพราะท่านจะขยายสาขานะครับ
ครับ
พอดีหลวงพ่อมาก็เลยมาปักกฎที่นี่ก็มาดูแล้วล่ะ หลวงพ่อไม่ชอบ
โอ้
จะไม่อยู่ไงมีแต่หินท่านบอกว่า จะมาทำอะไรถึงจะเจริญไปได้ท่านว่า
<laughs> ใช่ จะขุดจะเจาะก็ลำบากต้องสร้างอะไรก็ลำบาก
ไม่มีอะไรมีแต่หินจะให้ไปอยู่ไง
ครับ ครับครับ
ท่านบอกว่าโอ้ไม่ชอบยังไงก็ไม่ชอบเลย
ครับ
คงอยู่ไม่ได้หรอก
ครับ
พอดีท่านก็เลยเดินทางกลับไปที่วัด แต่ท่านนอนไม่ได้ทีนี้
โอ้โห
พอนอนหลับปุ๊บ
เกิดนิมิตนะ
เจ้าภูมิที่นี่ไปเอามาที่นี่นะครับ
โอ้โหไปตามว่างั้นเถอะ
แต่อยู่ที่นี่ตลอดทั้งจนสว่างเลยครับทุกๆวัน
โอ
ครับ
้
ท่านก็เลยทนไม่ได้ก็เลยต้องเอามาก็มา <laughs> มาก็มา
อ่ะ นะ
พอมาแล้วก็เลยมาสร้าง พวกผมนี่แหละกับพวกผมเนี่ยสร้าง
ครับ
สร้างก็พอไปประมาณครับ
ครับผม
แล้วทีนี้ท่านก็เลยมานิมิตนี่แหละครับ
โอ
นิมิต้ว่าหลวงปู่มุจลินเนี่ยเราคือพญานาคราชมุจลิน
โอ้โหท่านเริ่มบอกแล้ว
ครับ
ชัดเจนแล้ว
เราอยู่ที่นี่เป็นล้านปีแล้ว
โอ้โห
เราอยากช่วยท่านสร้างวัด
โอ้
เปิดถ้ำให้เราด้วย
โอ
ถ้าเปิดถ้ำเมื่อไหร่เราจะเรียกคนมาทำบุญ
้ ครับ ครับ
เราจะเรียกคนมาที่วัดนี้
ครับ
เราจะช่วยท่านสร้าง
ครับ
เปิดถ้ำให้เราด้วยท่านก็มาบนนิมิตบอกว่าตรงนี้นะครับ
อืม ครับ ใช่อ่าใช่
ตรงนี้จะเป็นลานหินแล้วก็มีดินผสมกันเราไม่รู้ว่าเป็นบาดาลเทพข้างล่างครับ
ครับ ครับครับ ครับ ครับครับ
ทีหลวงพ่อก็พาชาวบ้านมาขุดมาเอาหินออกมาท่านบอกว่าจะพาสร้างสวนหย่อม
ครับ อ๋อ
ท่านไม่ได้บอกว่าขุดถ้ำเลย
อ๋อ
จะเอาดินขึ้นมาสร้างสวนหย่อม
จะพัฒนา
จะพัฒนา
พัฒนาอ๋อครับผม
พอขุดเสร็จแล้วนะครับเหมือนปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเลย
ครับ
จอบเสียมสิ่งของวางละเกียดละกาทั่วหมด
โอ้
คนไหลมาไม่มีที่ยืนเลยครับ
โอ
เต็มหม้ดเลยที่นี่
โอ้โห
ทุกคนพูดเป็นคำเดียวกันว่า ปู่ไปบอกให้มาทำบุญ
โอ
นี่แหละครับเป็นเป็นที่มาครับ
้ ท่านไปดึงลูกหลานมา
ครับไปดึงลูกหลานมาทั่วประเทศเลยครับทั้งประเทศต่างประเทศก็เรียกมาครับ
ครับผม ครับ ครับโอ
ส่ว้นพญานาคคู่นี้คนที่เป็นเจ้าภาพเนี่ยเป็นชาวอินโดนีเซียครับ
โอ้โห ตรงนี้ก็ที่ที่หลวงหลวงพ่อมารับญาติโยม
ครับรับแขกรับโยมครับในช่วงที่ญาติโยมมาทำบุญ
รับแขกโอ้ แล้วตรงนี้เขาเรียกว่าถ้ำ
เป็นถ้ำฤาษีครับ
ถ้ำฤาษี
ครับหลังคาถ้ำฤาษีนี้จะเป็นเต่ายักษ์เต่าทะเลครับที่เกยตื้นตั้งแต่สมัยนั้นแหละครับเป็นสมัยยังเป็นทะเลนะครับ
ครับแล้วแล้วแล้วใครเป็นคนตั้งชื่อว่าถ้ำฤาษีนี่
หัวเต่าอยู่ตรงนั้น ก็ทางหลวงพ่อพระครูนั่นแหละครับท่านท่านนิมิตเห็น้ว่า
โอ นิมิตนะ
นี่คือเต่ายักษ์เต่าทะเลครับ
ครับ เต่ายักษ์นี่ก็คือนี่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 คือหัว
ครับครับ ครับนี่หัวเต่าครับ
โอ้
เป็นเต่าทะเลครับ
ครับเต่าทะเลเนาะ
ครับ
ครับครับ
แล้วแต่ก่อนเราเชื่อกันว่าตรงนี้เนี่ยคือมีฤาษีมาปฏิบัติธรรมแต่ก่อนแล้วนะครับ
อ๋อ
ตั้งแต่ช่วงที่ยังคนยังไม่เยอะนะครับ
ครับครับแล้วก็
ก็มีร่องรอยในการปฏิบัติธรรมครับ
แล้วแล้วแล้วคราวนี้ ในเมื่อมีองค์ปู่มุจลินแล้วนะเป็นเป็นองค์ปู่พญานาคที่นี่แล้ว
ครับ ครับ
มันจะต้องมีทางขึ้นทางลงของพญานาค
ครับ
จะต้องมีแค่ว่าถ้ำพญานาคแล้วอยู่ตรงไหนจุดไหนเรียกถ้ำพญานาค
ตรงนี้นะครับนี่ครับจะเป็นบ่อตรงนั้นครับตรง
อ๋อ
ตรงหางท่านนะครับจะเป็นบ่อครับแล้วลงไปแล้วจะเดินมาตรงนี้ได้ครับจะเดินเป็นถ้ำมาเลยครับ
เหรอครับ โอ้
ทางขึ้นอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
แต่ตอนแต่ยังไม่เอาน้ำใส่เดินลงไปได้ครับ
ผม ผมได้ไปเปยอ่าสนทนากับพระเดชพระคุณท่านแล้วเขาบอกท่านบอกว่าท่านเคยลงไปเหรอ
ลงไปครับท่านลงไปครับ
ลงไปเขาว่าข้างล่างเป็นเป็นห้องเลย
เป็นห้องแล้วก็เดินไปได้เลยครับท่าน
ปากถ้ำว่างั้นเถอะ
เป็นปากถ้ำหลวงพ่อนิมิตว่านี่คือถ้ำ
อยู่ตรงนี้ โอ
วังบาดาลครับเป็นวังบาดาลเป็นวัง้ที่ พญามุจลินท่านอยู่ที่นี่ครับ
โอ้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  แล้วแล้วใครมาสร้างท่าน
ครับถ้าถ้าช่างนี่เป็นเป็นคนจังหวัดเชียงใหม่ครับ
โอ
ท่าน้รู้จักกับหลวงพ่อครับ
ครับ แต่ก็ญาติโยมหลายสายมาร่วมกันสร้าง
ครับ ญาติโยมที่มาทำบุญนี่ครับหลวงพ่อก็จะเอาเกล็ดพญานาคมาวางไว้ที่นี่
ครับ โอ้นี่สรุปแล้วเกตแต่ละเกตนี้มีเจ้าของหมดเนี่ย
ใครอยาก มีเจ้าของหมดครับคือร่วม้บูชามากน้อยไม่เป็นไรครับ
โอ ครับ
แล้วแต่เราจะบูชากี่เกล็ดจะบริจาคเท่าไหร่ก็ได้ครับ
ครับ อ๋อแล้ว ท่านก็เอาที่บูชาเกตนี่แหละมาติดมา
ครับ เราก็เขียนชื่อใส่กับเกล็ดด้านในนะครับ
โอ้ครับ
แล้วก็ถวายหลวงพ่อไปหลวงพ่อก็มาสร้างครับ
ฝากไว้กับท้าวมุจลิน
กับเงินก็ใส่ที่ตู้เลยครับแล้วก็เอามาให้ค่าช่างค่าอะไรประมาณนี้นะครับ
นะครับ โอ้ครับครับ ครับครับครับ เดี๋ยวไปชมกันต่อ
ครับครับครับเชิญทางนี้ครับ
นะครับ ครับผมครับผม แท่นตรงนี้เนี่ย
ครับ
ทำเหมือนกับแท่นวางศิลาฤกษ์แสดงไม่มีพิธีบวงสรวงมาก่อนแล้วใช่ไหม
ครับเป็นวางศิลาฤกษ์นะครับ ครับเรียบร้อยเลยครับ
นี่คือคือหลัก
ประธานในพิธีก็เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนะครับ
อ๋อเพื่อ จะจัดสร้างอะไรครับ
จะสร้างวิหารครับ
วิหาร
แล้วก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์
อ๋อจะเก็บ
เก็บ สิ่งของชาวบ้านที่
สิ่ง
วิถีชีวิตชาวบ้านนะครับ
อ๋องั้นแสดงต้องสร้างใหญ่ใหญ่ไหม
มามา ประดิษฐานครับ คงไม่ทำใหญ่นะครับเพราะว่ามันจะกลืนจะกลืนกับ
เหรอครับ อ๋อแต่นี่ทำได้ทำพิธีตอกไม้มงคลแล้ว
ที่สำคัญ ครับ ครับต่อมงคลแล้วครับ
ครับแล้วก็ถ้าเกิดญาติโยมที่เขาอยากจะมีส่วนร่วม
ครับ
ก็จะต้องมาบูชาพวกไม้มงคลนี้
บูชาไม้มงคลมาตอก
แล้วมาตอก
กับ
เป็นสิริมงคล
ปัจจัยได้เงินแล้วเงินทองที่ได้แล้วก็จะไปสร้างโบสถ์สร้างวิหารด้วยกันครับร่วมสร้างร่วมกันครับ
อ๋อเท่ากับได้ร่วมสร้าง โอ้ดีมากเลยครับดีมากเนาะเป็นหลักฐานไปติดตาม
เราไปไปที่รอยพระบาทก่อนครับครับรอยพระบาทครับ
ที่ไหนครับอ๋อรอยพระบาทครับ
เป็นพระบาทจริงๆที่ไม่ได้ตกแต่งครับ
โอ
เกิดขึ้นตามธรรมชาติที่พุทธองค์ท่านเหยียบเอาไว้ครับ
้ ชัดเจนเลย ชัดเจนมากเลยนะครับ
ที่เราเห็นสวยๆมีรูปกวงจับมีอะไรนั่นก็คือชาวบ้านเขาตกแต่งครับหรือว่าช่างเขาตกแต่งนะครับ
ครับ
ครับ
แต่อันนี้หลวงปู่วัดท่าสุงท่านบอกว่า เกิดจากธรรมชาติที่พระพุทธองค์ท่านเห้ยียบเอาไว้นะครับ
โอ โอ้ ผมเคยมาครั้งหนึ่งเนี่ยยังยังยังไม่ได้ทำอย่างนี้เลยเนี่ย
ครับ
แล้วแล้วนี่ทำมานานหรือยัง
ครับเพิ่งไม่นานนะครับ
เหรอครับโอ
ประมาณสักไม่ถึง้ปีเลยครับ
เพิ่ง รอยรอยพระพุทธบาทนี้ เพิ่งออกข่าวหรือว่าหรือว่าหรือว่าออก
ตั้งแต่เริ่มต้นการท่องเที่ยวแล้วครับกับ
ตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว โอ
ผ้านี่คือผ้าของหลวงปู่วัดท่าซุงครับ
้ โอ้สาธุสาธุโมทนา
ท่านท่านมา อธิษฐานนะครับบอกว่า
ครับผมครับผม
รอยพุทธบาทนี้จริงหรือไม่จริงครับ
โอ
ท่านมาอธิษฐานแล้วก็ท่านบอกว่าเป็นของจริงนะครับ
้ แต่ถ้าเรามองด้วยตาเปล่าก็ ก็เหมือนรอยพระพระพุทธบาทเลยนะครับ
ครับครับ
นะครับนี่นี่นี่คือส้น
แต่ไม่ได้ตกแต่งนะครับธรรมชาติทั้งหมดเลยนะครับ
นะครับ ใช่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 
นี่คือของจริงท่านบอกว่านะครับ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บภาพซูมภาพให้ดูได้เลยนะครับ
เป็น เป็นท่านหลวงปู่ชัยวัฒน์วัดท่าซุงนะครับ
นะฮะ
ท่านมานะครับกับหมู่คณะ
นะครับ ซูมภาพได้เลย
ถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยลักษณะผมจะมองว่าเป็นแบนๆแต่อันนี้เหมือนรูปเท้าจริงๆเลยนะครับ
ครับ
คือว่า สมัยก่อนที่ท่าน ฝากรอยเท้ารอยพระพุทธบาทไว้นะคงจะเป็นแบบ ยังเป็นพื้นนิ่มๆอยู่นะ
ครับครับประมาณนั้นเลยครับ
เออยังเป็นพื้นนิ่มอยู่เพราะว่าหนึ่งบารมีของนะองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา
บารมีของท่านนะครับครับกับบารมีท่านครับ
ถ้าท่านอยากจะฝากตรงไหนแม้แต่เป็นหิน
เออก็สามารถทำได้
หินทรายหินยังไงก็แล้วแต่หินแกร่งยังไงก็แล้วแต่
ท่านทำได้ครับ
จะต้องเป็นรอยพระบาทของท่านได้นะครับ
หลวงปู่วัดท่าซุงท่านจะมาทุกปีครับมาที่นี่ครับ
ครับ งั้นแสดงว่าที่นี่เนี่ยครับผมคิดว่า ในเมื่อมาเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างนี้แล้วแล้วก็มีองค์ท้าวมุจลินเกี่ยวกับพุทธศาสนาแล้วนะครับแล้วก็อะไรหลายๆอย่างเทวดานะครับอินพรหมเนี่ย ท่านต้องมาช่วยแน่นอน
อยู่ที่นี่ครับท่านบอกว่าหลวงปู่วัดท่าซุงท่านบอกว่าที่นี่นะเป็นที่พุทธองค์
โอ
เป็นที่เมืองพญานาคก็มีพุทธองค์มาดูแล
้ โอ้ ครับโอ้เดี๋ยวเราไป
ครับต่อไปก็เชิญที่แม่ตะเคียนทองนะครับ
ได้เลยครับได้ได้ครับได้
เชิญนะครับ
อืมอืมอืม
คือเป็นแม่ตะเคียนทองคู่นะครับซึ่ง
ครับ
สังเกตจากผ้าแล้วก็
ฮะ
การบูชานะครับจะมีทุกวันครับ
ครับ โอ
ดูลักษณะแป้งขาวทั้งตอนะครับ
คือคน้ ครับ คือคือคนมาขอแล้วสำเร็จ
โอ
ได้แล้วเขาก็จะมา
้ แล้วแล้ว
แก้บนนั่นแหละครับ
ตอนนี้น่ะ
ครับ
อยู่ที่นี่ดั้งเดิมหรือว่าไปเอาจากในป่าในอะไรเคลื่อนย้ายมาที่นี่
ครับตอนนี้เอาเรามาจากลำห้วยข้างล่างครับเพราะว่า
โอ้
คนที่มาขุดลอดแล้วเขาบอกว่า อยากเอามาให้วัดเพราะว่าเป็นเป็นไม้ตะเคียนทองจริงๆนะครับไม่ใช่
ครับครับ
ไม่ใช่ที่อื่นมันเหมือนที่อื่นนะครับ
ใช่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 
สังเกตดูเปลือกนะครับเปลือก
ใช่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 
ยังมีเปลือกอยู่เลย
ครับยังเปลือกติดครับ
นี่ชัดเจนครับชัดเจน
แต่ไม้แช่น้ำเนี่ยเปลือกมันติดอยู่ครับไม่ไม่หายไปไหนครับ
ใช่ใช่ครับผม
ก็เลย เป็นของจริงของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ถ้าบ้านเราเรียกว่าไม้แค้นทอง
ไม้เคียนทองไม้เคียนทองแมน
ถ้าภาษากลางก็คือตะเคียนทองนะครับ
ตะเคียนทองตะเคียนทองของจริง
นี่คือของจริงของแท้นะครับ ไม่ใช่ของปลอมนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ ครับแต่ยังสมบูรณ์อยู่นะครับเป็นตอที่สมบูรณ์มากมีไหมที่ถูกแบบ
สมบูรณ์อยู่นะครับ ครับเป็นตอนที่
เต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
เยอะครับ
เยอะใช่ไหม
เยอะครับ
โอ
เขา
แล้วแล้ว
้
ถูกแล้วสังเกตหลังจากหวยออกมาทักวันสองวัน
โอ
ครับผม
คนจะ
้
หอบสิ่งของมาถวายครับ
ครับ นานหรือยังที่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 เปิดตัวองค์แม่ตะเคียนเนี่ย
ประมาณทักสองปีแล้วนะครับ
สองปีโอ
กับสองปีแล้วครับ
้แสดงท่านตามมา
สำเร็จ ครับท่านตามมาครับ
ตามตามมาอยากจะมาช่วย
ครับเขาไปท่านไปบอกคนที่ ที่ถูกหวยนะท่านบอกว่าท่านตากแดดนาน
อ๋อ โอ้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 
ร้อน ช่วยสร้างหลังคาเขาก็เลยออก้เงินกันมาสร้างนะครับ
โอ โอ้ โอ้โอ้
จากศรัทธาคนที่มีโชคนั่นนะครับ
โอ้เอาลองลองดูไม่ต้องไม่ต้องลองเอาจริงเลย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 
เอาจริงเลยครับครับเอาจริง อธิษฐานเอาเลยครับ
จะขออะไรก็ได้
บอกกับแม่ตะเคียนทองนี่แหละครับ
อ่า จะขอคู่บารมีคู่อะไรก็ขอได้ท่านเมตตานะครับ
ลูกหลานเออ ลูกหลานอยากมีโชค อยากร่ำรวยอยากมีเงินมีทอง
เอ่อด้วยบุญบารมีขององค์แม่ทั้งสองตะเคียนเงินตะเคียนทองนี่นะเออแม่ทั้งสอง
เมื่อมีโชคแล้วเราก็จะกลับมาทำบุญกับทางวัด
อ่านั่นละ
อะไรก็มา
ครับนี่แหละครับคือการวิธีการขอพรนะครับโดยไม่มีพิธีรีตองอะไรมากมาย
ครับครับ
มาจุดธูปนะครับเก้าดอกเลยครับเก้าดอกชีวิตจะได้ก้าวหน้าเราก็ตั้งจิตอธิษฐานเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่ตั้งก่อนและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งวัดภูตะเภาทองแห่งนี้ ด้วยบารมีแม่ตะเคียนทองนะครับ ลูกขอพึ่งบารมีนะครับขอให้แม่เปิดทรัพย์เปิดโชคนะครับบุญวาสนาลูกถ้ามีที่ลูกสร้างสมไว้นะครับขอบารมีบุญญาบารมีของแม่ช่วยบันดาลบันดลให้ลูกนี้มีทรัพย์นะครับจะเสี่ยงโชคนะครับก็ขอให้ได้เป็นเงินนะครับนะฮะเป็นเงินก้อนหนึ่งต้องปรารถนาสิ่งนี้นะครับอยู่ที่บุญของเราด้วยนะครับเป็นการนะครับไม่ใช่ว่าให้งมงายนะครับด้วยบุญบารมีทุกคนจะต้องหาที่พึ่งนะครับทางใจนะครับวันนี้เราก็นะครับให้ทางทีมงานของเรานะครับก็ได้จุดธูปขอพึ่งบารมีแม่ตะเคียน นะครับแม่ผู้มีความเมตตาใจดีกับลูกหลานนะครับถ้าวันนี้ลูกเอาแป้งมาลูบแล้วนะครับแม่ยังไม่นะครับสามารถให้กับลูกได้นะครับก็ขอให้แม่ไปนะครับในทางนิมิต นะครับให้กับลูกนะครับให้โชคดีนะครับให้โชคดีนะครับจะได้เงินก้อนใหญ่ นะครับจะได้ กลับมาสร้างบารมีให้กับวัดภูตะเภาทองของเราอีกนะครับ
ตัวนี้เทพมณีนะ
นะฮะก็ขอให้โชคดีนะครับเดี๋ยวเอาแป้งเลยเอาแป้งตอตะเคียนนี้ก็เหมือนกับลักษณะตัวนะครับเป็นร่างกายของแม่เขานะครับเราก็โรยโรยตรงไหนก็ได้แล้วเราก็เอามือนี่ค่อยลูบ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  ถ้ามันโรยอย่างนี้มันลูบไม่ได้นะมันเสี้ยนแม่เขาจะตำมือเอา
อ๋อครับเป็นอย่างนั้น
จ้าเนี่ยมันต้องมันต้องพิจารณาต้องลูบที่เรียบๆนะครับเลือกเอาเลยนะครับแขนขาของของแม่เขาเนี่ยเออตรงไหนก็ได้เอาตั้งจิตตั้งใจ นะครับ ถ้าเห็นแล้วก็เก็บไว้ในใจ แล้วนอกนั้นก็
จะเป็น
สายบุญก็จะเดินชม
ก็จะเป็นครับ เดินดูก้อนหินที่สวยท่านเลยครับก้อนหินเป็นรูปร่างครับ
อ๋อทุกอย่างเรียบร้อยหมดก็วันนี้ช่อง YouTube โลกุตระได้มาถ่ายทำนะครับเกี่ยวกับสถานที่นะครับศักดิ์สิทธิ์ของวัดภูตะเภาทองนะครับอำเภอหนองวัวซอ
หนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีครับ
จังหวัด อุดรธานีนะครับคุณน้ามีอะไรที่จะฝากในฐานะว่าคุณน้าเป็น ผู้ เป็นพิธีกรประชาสัมพันธ์นะครับ
ผมก็อยากประชาสัมพันธ์บอกกล่าวพี่น้องชาวพุทธชาวไทยเรานะครับ
ครับ
ที่อยู่ต่างบ้านต่างจังหวัดนะครับที่มีโอกาสอยากมาทำบุญอยากมาขอโชคอยากมาเที่ยวชมนะครับที่นี่คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกที่หนึ่งนะครับ
ครับ
เรามาเที่ยวที่นี่จะได้สามธรรมครับธรรมะธรรมชาติและก็วัฒนธรรมนะครับ
ครับอ๋อ
เรามีวัฒนธรรมของชุมชนนะครับ
ครับ
ที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ
ครับ
ให้ท่านมาดูมาชมแล้วจะถ้ามาเป็นลักษณะเป็นคณะเป็นกลุ่ม
ครับ
ฝากผ่านพวกเรานะครับถ้าประสานพวกเรามาเราก็จะมีการต้อนรับจะมีข้าวปลาอาหารและก็มีที่พักนะครับ
ครับ ครับให้แต่ให้แจ้ง
ครับต้องแจ้งก่อนครับต้องประสานมาที่ผมหรือว่าคณะกรรมการก่อนครับ
ครับผมครับผม ครับผม ครับผมครับผม
เรามีคณะกรรมการท่องเที่ยวที่นี่นะครับ
โอ้ครับครับครับ
พร้อมที่จะต้อนรับพวกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านใกล้บ้านไกลนะครับ
ครับ
ถ้าจะมาพักกับเราก็ราคาก็แสนประหยัดนะครับเพราะเป็นโฮมสเตย์นะครับ
ใกล้เทศกาลกฐินเนาะ
ครับ
ไม่ทราบว่าทางวัดกำหนดไว้วันที่
เออถ้าถ้าเรื่องบุญกฐินนะครับทางวัดเรากำหนดประมาณวันวันที่ห้าเป็นวันรวมครับวันที่หกเป็นวันทอดถวาย
อ๋อ
ซึ่งเป็นวันศุกร์กับวันเสาร์ของเดือนพฤศจิกายนนะครับ
ครับก็ขอฝากนะครับบุญกฐินของทางวัดภูตะเภาทองด้วยนะครับ
ครับ มาร่วมทำบุญสร้างโบสถ์สร้างวิหารด้วยกันนะครับ
นะฮะมาร่วม นะครับเป็นกฐินสามัคคีก็ได้หรือท่านใดที่ประสบโชคที่ว่า
ครับ
ยิ่งใหญ่อยากยังไม่มีเจ้าที่ไหนนะครับก็ฝากชื่อนะครับวัดภูตะเภาทองซึ่งผมทราบข่าวว่าหลวงพ่อกำลังสร้างอะไรอยู่ข้างล่าง
ครับอยากมาร่วมทำบุญครับ กำลังสร้างข้างล่างก็จะเป็นเรือนพักรับรองสำหรับคนที่มาทำบุญนะครับ
โอ
ข้างบนก็จะเป็นวิหารเป็นโบสถ์นะครับกำลังสร้างอยู่ตอนนี้ครับ
้ อ๋อ
ก็ยังขาดปัจจัยอีก
ครับครับครับก็ยังมีหนึ่งวิหารนะ
หลายครับ ครับวิหาร
วิหารนะครับแล้วก็เรือนพัก
เรือนพักครับ
เรือนพักนะครับแล้วก็
สำหรับ ญาติโยมที่มาทำบุญ
แล้วก็ถ้าใครอยากจะมาร่วมนะครับตอกเสา นะครับไม้มงคลเดี๋ยวยังไงผมจะเอา
ครับครับ
เอารายการนี้เผยแพร่ออกไปแล้วก็ให้สายบุญเข้ามาร่วมกัน
ครับครับ ครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับประสบโชคลาภโชคดีนะครับ
ครับ
มีโชคมีชัยเจริญรุ่งเรืองนะครับแล้วก็หวังว่าทุกคนที่นี่
ครับ ครับ
จะได้กลับมาหาผมอีกเพื่อมาทำบุญร่วมกันนะครับ
ครับ ครับครับครับยินดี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 ครับ
ผมเชื่อว่าทุกคนมีโชคครับครับโชคดีครับสวัสดีครับ โชคดีนะครับ